นี่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมชีวิตของเราเนี่ยถึงซวยขนาดนี้ วันไหนพกร่มฝนก็ไม่ตก วันไหนที่ไม่พกร่มโอ้โห วันนั้นพายุเข้าจ้า หรือว่าบางครั้งเนี่ยทำเหรียญตกทำกุญแจตก ท่อเนี่ยมันก็มีรูอยู่นิดเดียว มันก็จะต้องตกลงรูลงท่อไปนั่นแหละ บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วมันมีทฤษฎีรองรับอยู่ค่ะ และวันนี้วิวหามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะแหมพูดถึงเรื่องความซวยนะคะ แค่ตัวอย่างที่วิวยกไปข้างต้นเนี่ยเทียบไม่ได้เลยค่ะ กับความซวยของพวกเรา สังเกตกันไหมคะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยประสบพบเจอความซวยกันหลากหลายรูปแบบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราไปขึ้นรถไฟฟ้าวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นสถานีไป ไปถึงปุ๊บรถมันก็จะต้องออกพอดีทุกครั้ง หรือเวลาเราไปต่อแถวจ่ายเงินเวลาซื้อของเนี่ยแถวที่เราไปต่อเราก็จะเลือกแถวที่สั้นที่สุด แต่ปรากฏว่าต่อไปต่อมาคนข้างหน้าเรามันก็จะต้องมีปัญหาทุกที คนคิดเงินจะต้องคิดช้า ไอคนนี้ก็จะต้องใช้ส่วนลดล้านแปดทำให้แถวเนี้ยไม่ขยับสักที ในขณะที่แถวข้างๆที่เราเลือกแล้วว่าโอ้โหแถวมันยาว ปรากฏว่าคิดเร็วปุ๊บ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 สุดท้ายเราเนี่ยได้ไปเป็นคนสุดท้ายทุกครั้งนะคะ บอกเลยว่าพวกความซวยพวกนี้ฝรั่งเขามีทฤษฎีรองรับด้วยนะคะ มันชื่อว่า Murphy's Law หรือว่ากฎของ Murphy นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้วิวเก็บเอากฎสนุกๆข้อนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากรู้กันแล้วว่าทำไมเราถึงซวยเนี่ย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันดีกว่าค่ะ ไป อย่างที่วิวเล่าไปข้างต้นเลยค่ะ พูดถึงความซวยเนี่ยนะคะ ฝรั่งเขาบอกว่ามันมีกฎข้อหนึ่งมารองรับค่ะ นั่นก็คือกฎที่เรียกว่ากฎของเมอร์ฟี่นั่นเองนะคะ ซึ่งกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยมีคำอธิบายหลากหลายมากๆค่ะ แต่ในเวอร์ชันหนึ่งที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะ เขาอธิบายกฎข้อนี้ง่าย ๆ เลยก็คือ anything can go wrong will go wrong ค่ะแปลง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่มันมีโอกาสผิดพลาดได้เนี่ยนะ รับรองมันผิดพลาดแน่นอน อย่าไปคาดหวังว่ามันจะไม่ผิดพลาดเลย ซึ่งเวลาที่จะอธิบายกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีตัวอย่างคลาสสิกสุดๆ อยู่หนึ่งตัวอย่างค่ะ นั่นก็คือเรื่องของขนมปังทาเนยนั่นเองค่ะ เวลาที่ตอนเช้าๆเนี่ยเรากินขนมปังนะคะ แล้วมีการทาเนยลงไปหนาๆเนี่ยเชื่อกันไหมคะว่ากฎของเมอร์ฟี่กล่าวเอาไว้ว่าทุกครั้งนะที่เราทำขนมปังหลุดมือแล้วมันตกลงไปที่พื้นเนี่ยมันมีโอกาสเท่ากัน ห้าสิบต่อห้าสิบ ใช่ไหมจะตกด้านที่ไม่มีเนยให้มันแค่แบบเศษขนมปังตกนิดๆหน่อยๆเช็ดง่ายๆ หรือด้านที่เป็นเนยจะแปะลงพื้นแล้วทุกอย่างก็จะมันแล้วก็จะเละนะคะ บอกเลยว่ากฎเมอร์ฟี่เนี่ยพูดไว้เลยค่ะว่าทุกครั้งที่ขนมปังทาเนยตกพื้น ด้านที่มันลงพื้นเนี่ยจะต้องเป็นด้านที่ทาเนยไว้เสมอค่ะ พูดง่ายๆก็คือซวยยังไงก็ซวยไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่ามันจะตกอีกด้านอุ้ยโชคดีจังเลย อันนี้ก็คือคำอธิบายของกฎของเมอร์ฟี่นั่นเองค่ะ ซึ่งกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยนะคะมันไม่ใช่กฎตายตัวค่ะทุกคน ดังนั้นเมื่อมีคนอ้างถึงกฎเมอร์ฟี่เนี่ยเขาก็มีการเสริมเติมแต่งอะไรกันไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นกฎมันก็มีเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ พูดง่ายๆก็คืออะไรที่จะซวยมันก็จะซวยนี่แหละค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราไปทำงานวันแรก ปกติอาจจะแบบอ่ะงานมีปัญหานิดหน่อยไม่เป็นไร มีเพื่อนร่วมงานมีคนอื่นที่มีประสบการณ์สามารถช่วยได้ แต่ในวันแรกของการทำงานเนี่ยนะ เราจะโดนทิ้งไว้กับงานคนเดียว และปัญหางานมันจะหนักถึงขั้นพินาศในวันนั้นเสมอนะคะ หรืออีกกฎหนึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเราจัดอีเวนต์หนึ่งขึ้นมาเป็นคอนเสิร์ตกลางแจ้งเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันมีจุดที่ควรจะผิดพลาดได้เต็มไปหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นฝนอาจจะตก เพื่อนร่วมงานอาจจะป่วย คนอาจจะมาโวยวายขอคืนตั๋ว ไปจนถึงนักร้องอาจจะป่วยขึ้นคอนเสิร์ตไม่ได้ในวันนั้นนะคะ ในบรรดาข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ยกฎของเมอร์ฟี่บอกไว้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออันไหนก็ตามที่มันผิดพลาดแล้วงานจะพินาศที่สุด อันนั้นแหละคืออันที่เกิดนะ อันอื่นยิบย่อยมันไม่เกิดหรอกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าในต่างประเทศเขาต้องมีการรอรถบรรทุกกันใช่ไหมเพราะว่าอ่ะอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยประเทศมันใหญ่ใช่ไหมคะรถบรรทุกต้องวิ่งกันข้ามเมืองข้ามเมืองหลายวัน เขาก็บอกว่าถ้าปกติรถบรรทุกเนี่ยแล่นมาถึงตัวเราใช้เวลาหนึ่งวันนะคะกฎของเมอร์ฟี่บอกไว้เลยว่า ถ้าสมมติว่าครั้งไหนเป็นครั้งที่เรารอนะแล้วเราต้องการอะไรสักอย่างจากรถบรรทุกคันนั้นอ่ะมันจะไม่ใช้เวลาหนึ่งวัน มันจะใช้เวลาห้าวันเสมอนะคะ หรือกฎของเมอร์ฟี่ก็ยังบอกไว้อีกนะคะว่าทุกครั้งที่ของเนี่ยมันตกเนี่ยนะอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องใช้มันตกเนี่ยนะมันมักจะกลิ้งกระเด็นกระดอนไปอยู่ในส่วนไหนก็ตามที่เราเก็บได้ยากที่สุดค่ะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะคะ ที่เวลาเราทำเหรียญตกหรือทำของสำคัญตกเนี่ยมันมักจะกลิ้งกลุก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 แล้วก็ไปอยู่ในส่วนในสุดของโซฟาทุกครั้งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาใช้อธิบายกฎของเมอร์ฟี่นั่นเองค่ะ ว่าแต่เราฟังมาแล้วว่ากฎของเมอร์ฟี่เนี่ยมันพูดว่าเราจะซวยอย่างนั้นอย่างนี้ อยากรู้กันไหมคะว่ากฎของเมอร์ฟี่เนี่ยมันจริงขนาดไหน นักวิทยาศาสตร์คิดว่าสิ่งนี้มันจริงหรือมันไม่จริงนะคะ มันเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์หรือมันเป็นแค่การบ่นของคนว่าเฮ้ยทำไมคนเราจะต้องซวยจังเลย ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วมันพูดยากมากค่ะ เพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากนะคะ พยายามจะทดสอบกฎของเมอร์ฟี่ค่ะว่ามันจริงหรือมันไม่จริง ยกตัวอย่างก็คือทฤษฎีไอ้ขนมปังทาเนยนี่แหละค่ะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามพิสูจน์ด้วยนะคะว่าจริงหรือเปล่าที่ปล่อยขนมปังทุกครั้งเนี่ยมันจะเอาด้านเนยคว่ำลงทุกครั้งนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองเนี่ยนะคะเขาก็ใช้วิธีเอาขนมปังทาเนยค่ะ แล้วก็โยนขึ้นไปในอากาศนะคะ แล้วก็ดูว่าอ่ะสถิติจาก สามร้อย ครั้งเนี่ยมันจะตกด้านไหนกี่ครั้งนะคะ ปรากฏว่าวัดออกมาเนี่ยนะคะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะเลย ด้านทาเนยตกพื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านที่ไม่ทาเนยตกพื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นนะคะเขาก็เลยสรุปแบบวิทยาศาสตร์มากๆค่ะ บอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอกกฎของเมอร์ฟี่ในฐานะมนุษย์อะเราพร้อมจะจดจำสิ่งแย่ๆเสมอมากกว่า เราพร้อมจะจดจำว่าเฮ้ยทำไมขนมปังมันตกด้านทาเนยลงอีกแล้ว อันนี้มันจะต้องเป็นความรู้สึกของเราแน่ๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็มีคนอีกสายหนึ่งค่ะที่เขาเนี่ยเชื่อในกฎของเมอร์ฟี่นะคะ ออกมาบอกว่าไม่จริงที่แกบอกว่ากฎของเมอร์ฟี่ไม่จริงเนี่ยเพราะว่าการทดลองของแกมันผิดพลาดตามกฎของเมอร์ฟี่ต่างหากเพราะว่าถ้าแกทดลองออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยมันได้ตามสมมติฐานจริงๆด้วยกฎของเมอร์ฟี่ถูก อันนั้นคือการทดลองที่สำเร็จใช่ไหมแต่การทดลองที่ทดลองมาแล้วบอกว่าไม่จริงกฎของเมอร์ฟี่ผิดนี่เป็นการทดลองที่ผิดพลาดเนี่ยนะแปลว่านี่ไงก็กฎของเมอร์ฟี่บอกเอาไว้แล้วไงว่ามันจะไม่เป็นแบบที่คิดไอ้ที่ทดลองทดลองไปอ่ะมันไม่ได้ผลแบบที่คิดหรอกนี่แหละตามกฎของเมอร์ฟี่เป๊ะเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาคำนวณโชว์ค่ะ บอกว่าเนี่ยถ้าแกพูดตามกฎของฟิสิกส์จริงๆนะยังไงขนมปังด้านที่มันทาเนยเนี่ยมันก็จะต้องตกมากกว่ามันไม่มีทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอก มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อด้านที่ทาเนยอ่ะเนยมันหนักกว่ามันก็ต้องคว่ำลงสิตามกฎของฟิสิกส์นะคะ ดังนั้นค่ะทั้งสองฝั่งก็ยังถกเถียงกันอยู่นะว่าสรุปแล้วเนี่ยกฎของเมอร์ฟี่มันจริงหรือมันไม่จริงขนมปังมันพลิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันเป็นการผิดพลาดของการทดลอง หรือขนมปังมันพลิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันก็เป็นหลักตามสถิติจริงๆที่มันควรจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นจะบอกว่ากฎของเมอร์ฟี่เป็นกฎจริงๆ หรือเป็นกฎตลกๆเราก็ยังตอบกันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าก็ปล่อยให้เขาเถียงปล่อยให้เขาพิสูจน์กันต่อไปนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ได้แน่ๆค่ะนั่นก็คือกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไรอะอยากรู้กันไหมคะว่าใครเป็นคนคิดทฤษฎีนี้ที่จะมาตอบคำถามเราว่าทำไมเราถึงซวย ซึ่งเป็นแบบคำถามที่เราอยากรู้กันมาทั้งชีวิตนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เขาก็ชื่อเมอร์ฟี่นี่แหละค่ะ เพราะว่าเราพูดถึงกฎของเมอร์ฟี่แปลว่ากฎของคนชื่อเมอร์ฟี่นะคะวิวต้องบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วคุณเอ็ดเวิร์ดเอเมอร์ฟี่จูเนียร์เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งกฎของเมอร์ฟี่หรือพูดถึงกฎของเมอร์ฟี่ออกมานะคะ เพื่อที่จะมาบอกว่าเฮ้ยทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องซวยจริงๆแล้วเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ดังนั้นเรามาฟังประวัติกฎของเมอร์ฟี่กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเมอร์ฟี่ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ จริง ๆ แล้วกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยนะคะมีอายุค่อนข้างจะยาวนานมากแล้วค่ะ เพราะว่าเกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ที่ฐานทัพอากาศสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่ชื่อว่า Edwards Air Force Base นะคะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ฐานทัพมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์อยู่ค่ะ สิ่งที่เขาอยากรู้ตอนนั้นนะคะ ก็คือมนุษย์เราเนี่ยทนแรงกระแทกได้แค่ไหนค่ะ ซึ่งวิธีทดลองเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับความซวยมากๆค่ะ เพราะว่าเขาใช้วิธีการเอาคนเนี่ยนะคะ ผูกติดกับเก้าอี้ค่ะ ที่อยู่บนรางแบบเหมือนรางรถไฟค่ะ แล้วก็ให้เก้าอี้นี้เนี่ยนะคะ วิ่งไปบนรางแบบเร็วมากๆค่ะ ถามว่าเร็วขนาดไหน ก็เร็วขนาดที่เก้าอี้มันเพิ่มความเร็วจากศูนย์ถึงหกร้อยสามสิบสองไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ใน ห้า วินาทีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะนี่เป็นการทดลองที่เสี่ยงมากๆค่ะ และคนที่อยู่บนเก้าอี้นั้นเนี่ยนะคะเขาชื่อว่าคุณจอห์นพอลสแตปค่ะ การทดลองนี้มีผลทำให้คุณจอห์นพอลสแตปเนี่ยนะคะเคยได้รับการบันทึกสถิติโลกนะว่าเป็นคนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าก็ก็โดนผูกติดกับเก้าอี้แล้วก็แบบฟู่เร็วขนาดนี้ไงก็ไม่แปลกเนาะแล้วถามว่าการทดลองนี้มันมาเกี่ยวกับคุณเมอร์ฟี่ได้ยังไงโอ้โหคุณเมอร์ฟี่ไปทำให้การทดลองนี้ซวยหรอก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณเมอร์ฟี่เนี่ยนะคะเขาเป็นวิศวกรคนนึงค่ะ หน้าที่ของเขาก็คือเป็นหนึ่งในวิศวกรค่ะที่มีหน้าที่เอามาตรวัดเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาติดเข้ากับไออุปกรณ์ทดลองอันนี้นะคะ ตอนที่เขาเอามาตรวัดมาส่งเนี่ยมาตรวัดมันดันเสียค่ะ ก็คือใช้งานไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบ่นออกมานะคะ ประมาณว่าเนี่ยอะไรนะที่มันผิดพลาดได้นะมันก็ต้องผิดพลาดทุกทีนั่นแหละ หลังจากการบ่นลอยๆครั้งนั้นของคุณเมอร์ฟี่เนี่ยนะคะ เรื่องราวก็ผ่านเลยไปค่ะ การทดลองครั้งนี้ประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ ถึงขนาดที่มันเป็นการปฏิวัติการเดินทางของคนทั้งบนโลกและบนอวกาศเลยนะคะ ก็ทำให้รู้ว่าโอ้คนเรามันทนแรงกระแทกอะไรได้ยังไงค่ะ ดังนั้นเนี่ยการทดลองนี้ดังขึ้นมานะคะ ก็ต้องมีคนเข้ามาสัมภาษณ์ มีคนมาทำอะไรต่างๆ มากมายมาทำสกู๊ปข่าวนะคะ บังเอิญว่ามีคนนึงเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์คุณสแตรปค่ะ คนที่โดนผูกบนเก้าอี้เนี่ยว่าคุณสแตรปครับความสำเร็จของคุณครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ แทนที่จะไปตอบแบบกฎของนิวตันการต้านอากาศแรงเสียดทานอะไรนะคะ สิ่งที่คุณสแตรปตอบก็คือ เราประสบความสำเร็จได้เพราะว่ากฎของเมอร์ฟี่ค่ะ ก็คือคุณสแตรปเนี่ยเขาตั้งใจจะบอกว่าเราก็มุ่งหน้าทำไปอย่างนั้นแหละอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดถ้าจะซวยมันก็ซวยดังนั้นทำทำไปเถอะนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากบทสัมภาษณ์นี้แพร่ออกไปนะคะ ปรากฏว่าคำว่า Murphy's Law เนี่ยนะคะ มันดันไปโดนใจชาวอเมริกันค่ะ มันก็น่าจะโดนใจนะวิวได้ยินคำว่า Murphy Law ครั้งแรกเนี่ยนะ พอรู้มันเป็นกฎของคนซวยเวียงชอบแล้วยังจำติดใจเลยนะคะ ดังนั้นค่ะคำนี้มันก็เลยฮอตฮิตกันไปทั่วอเมริกานะคะแล้วก็มีการใช้ในฐานะแบบกฎที่อธิบายความซวยมาตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้นี่แหละค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่ากฎของเมอร์ฟี่เนี่ยปัจจุบันนี้โอ้โหงอกเงยเจริญงอกงามไปไกลมากนะคะมีคนเอาไปอธิบายความซวยในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้เต็มไปหมดอย่างที่วิวยกตัวอย่างไปตอนแรกนี่ก็ก้อนใหญ่ๆแล้วนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะยังมีคนไปต่อยอดมีคนไปอะไรมากมายเลยนะก็ไปตั้งกฎนู้นกฎนี้เป็นกฎย่อยของเมอร์ฟี่อีกยกตัวอย่างเช่นก็มีคนนึงเนี่ยนะคะไปตั้งกฎที่ชื่อว่า Ibram's Law นะคะซึ่งวิวไม่แน่ใจวิธีการออกเสียงค่ะแต่ถ้าดูวิธีสะกดที่ขึ้นไว้ให้เนี่ยจะเห็นว่ามันสะกดแปลกๆนะคะเพราะนี่คือการเอาคำว่าเมอร์ฟี่มากลับหลังค่ะคือกฎข้อนี้มันก็เป็นการต่อยอดจากกฎของเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่บอกว่าถ้ามันจะซวยมันก็ซวยใช่ไหมกฎข้อนี้มันบอกว่าถ้าสมมติว่าอะไรจะใช่ยังไงมันก็ใช่แบบ anything that go right will go right นะคะดังนั้นมันก็เลยเป็นการแบบต่อยอดต่อไปค่ะมันก็จะมีคนไปต่อยอดอะไรมากมายเช่นถ้าสิ่งหนึ่งจะ go right สิ่งหนึ่งจะ go wrong แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยกลายเป็นว่ากฎของเมอร์ฟี่เนี่ยเป็นกึ่งกึ่งมีมกันไปแล้วค่ะดังนั้นเอาเป็นว่าวันนี้วิวไม่ได้มาพิสูจน์หรอกค่ะว่ากฎของเมอร์ฟี่จริงหรือไม่จริงแต่ก็อยากมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยแหละค่ะเราจะได้พอรู้กันว่าเออมันมีกฎของคนซวยแบบนี้อยู่ด้วยนะและเราเนี่ยไม่ใช่คนเดียวในโลกที่ซวยนะคะแต่ทุกคนในโลกเนี่ยก็มี bad day มีวันที่รู้สึกว่าชีวิตของเรานี่มันช่างซวยไปทุกด้านเลยทำอะไรก็ไม่ถูกสักอย่างหนึ่งเลยนะคะถึงขนาดที่คนคนนึงเนี่ยตั้งกฎของความซวยอย่าง Murphy's Law ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นมหากาพย์ให้คนต่อยอดมากมายอย่างจริงจังในที่สุดค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่กฎของเมอร์ฟี่ต้องการจะบอกเรานะคะก็คือไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งคิดว่าเอออะไรจะซวยก็ต้องซวยแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามชะตากรรมค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่กฎของเมอร์ฟี่ต้องการจะบอกเรานะคะก็คือไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่าอะไรจะซวยก็ต้องซวยแล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามชะตากรรมปล่อยให้ชะตากรรมเลือกความซวยมายัดใส่เรานะคะสิ่งที่เมอร์ฟี่ต้องการจะบอกเราจริงๆก็คือว่าถ้ามันจะซวยมันก็ต้องซวยดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเตรียมตัวให้ดีที่สุดเพื่อป้องกันความซวยนั้นไม่ให้มีโอกาสได้เกิดขึ้นค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทุกคนชอบนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะตรงเมื่อกี้ตอนจบนะคะหลายคนฟังแล้วอาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะการปล่อยให้ซวยแล้วมันจะเป็นยังไงยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเหมือนกับน้องๆเนี่ยอ่านหนังสือสอบอยู่ค่ะอ่านจากทั้งบทมีสิบหัวข้อนะเข้าใจทุกข้อทะลุปลุกโปร่งเลยเก้าข้อไม่เข้าใจแค่ข้อเดียวเท่านั้นแหละเราก็คิดว่าจะฝากความหวังไว้กับโชคชะตาอาจารย์ไม่ออกข้อนั้นหรอกมีตั้งเก้าข้อบอกเลยว่าตามกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยอะไรจะซวยก็ต้องซวยนะคะดังนั้นมีโอกาสแน่ๆค่ะที่อาจารย์จะออกไอ้ข้อที่เราไม่เข้าใจนั่นแหละแทนที่เราจะปล่อยไปตามโชคชะตาว่าเรื่องนี้ยังไงเราก็ไม่เข้าใจเราก็ปล่อยให้เราซวยต่อไปสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องอุดช่องว่างนะคะอ่านให้ครบสิบข้อแล้วก็ทำความเข้าใจกับข้อที่สิบนั้นมันก็จะได้ไม่มีโอกาสที่กฎของเมอร์ฟี่จะมาทำงานกับเราในเรื่องนี้นั่นเองค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ